ปิดท้ายความน่ารักกับครอบครัวคณารถค่ะโอ้โห
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี้เขาเป็นสายเดินทางจริงๆนะคะล่าสุดพี่เวียนะคะพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์พาภรรยาแล้วก็ลูกสาวน้องวิรินไปเที่ยวแอวเหนือไกลถึงเชียงใหม่ลำปางลำพูนเที่ยวแบบได้บุญกันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็ไปกันอีกหลายวัดเลยนะคะแม่วิกกี้เขาก็เลยเก็บภาพสวยๆมาอวดซึ่งแม่วิกกี้บอกว่าตลอดเส้นทางเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีทั้งนั้นเลยคุณแม่พี่เวียก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า
ครับ ครับ
น้องวิรินมีบุญมากนะคะลูกได้ขึ้นไปกราบพระธาตุดอยสุเทพแล้วมีความสุขมากๆนะคะทุกๆคนเป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆเลยครอบครัวนี้เนยก็ติดตามอยู่นะ
ครับผม
คือติดตามพี่วิกกี้ทั้งพี่เวียเลยเราก็จะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเขาก็จะแบบไปเที่ยวกันทั้งในประเทศต่างประเทศคือเดินสายตลอดเลย
น่ารักมาก ครับผม ครับ
แล้วพี่บูมเคยไปไหมคะ
เคยไปครับเคยไปหลายเอ่อเคยไปพระธาตุดอยสุเทพก็เคยไปครับผมอากาศดีมากๆชอบไปช่วงปลายปี
วัดพระธาตุ ค่ะ แล้วตอนนี้พี่บูมพร้อมหรือยังคะเก็บกระเป๋าหรือยัง <laughs> ตอนนี้นี่สงสัยมากคือไปหกเดือนเนี่ยกระเป๋ากี่ใบ
ครับ เอ่อรวมของภรรยาด้วยก็
สามสิบ
หกใบครับผม
อ๋อหกใบ
เจ็ดใบมีกระเป๋าน้องนิปเปอร์ด้วยใบเล็กๆใบหนึ่ง้
โอ เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่ว่านี่มีสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องด้วยแอบถามพี่บูมว่าเขาแบบว่ามีมีกฎยังไงแบบห้ามเกินกี่กิโลอันนี้บอกเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมหน่อย
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นไม่น้ำหนักไม่เกินเจ็ดกิโลครับสามารถเอาแครี่ขึ้นเครื่องได้เลยใช่แอบเอาแอบเอาไม่ใช่แอบ
น้องตัวเล็ก
ใส่ไว้ใต้เบาะใช่จะบอกว่าเดี๋ยวตอนเครื่องขึ้นแล้วแอบเอามานั่งตัก
ๆอ่า อ่า
<laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับบูมยังไม่ได้ไปไหนนะฮะเดี๋ยวอีกหกเดือนกลับมาเป็นพิธีกรต่อนะครับผมแล้วก็ละครเนี่ยอีกสองเรื่องเลย
ค่ะ โอเค
ครับผมรอติดตามได้
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ